เมื่อสักครู่ที่พูดถึงว่าเราสร้างคอนเทนต์ที่ดี เรามีโฟกัสที่ชัด คนที่พยายามสร้างคอนเทนต์ของตัวเองก็พยายามโฟกัสให้ชัดอันนี้คุณ
ใช่ ครับ
ช้างน้อยกำลังบอกว่าถ้าโฟกัสดีๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของ ไม่ใช่เรื่องว่ายอดไลค์ยอดวิวอะไรต่างๆนานาให้มันโอ้โหเป็นล้านซึ่ง
ใช่
วันนี้คงจะยากเพราะทุกคนก็ทำมันเหมือนกันถูกไหม
ใช่ ใช่
ก็ทำยังไงก็ได้ให้ฉีกตัวเองออกมาแล้วโฟกัสให้ชัดขึ้นว่าจะทำอะไรในคอนเทนต์ที่ตัวเองถืออยู่ถูกไหมอันนี้ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่หากโลกนี้มันมีสองคำที่จะต้อง ให้ความสำคัญระหว่าง quantity กับ quality
อืมอ่า
quantity คือจำนวนเนอะปริมาณ
ครับครับ
อีกอันนั้นคือคุณภาพ
คุณภาพใช่
เราเน้นคุณภาพมากกว่า
อืม
ผมมักจะพูดกับตัวเองเสมอเลยนะอันนี้พูดกับตัวเองและทีมงานว่าเราให้ความสำคัญกับ คุณค่า ไม่ใช่มูลค่า
อืม
คือถ้างานเนี้ยทำแล้วเกิดมันมีคุณค่ากับคนไทยสังคมไทยมากเนี่ย มูลค่าเดี๋ยวค่อยไปคิดที่หลังว่าจะทำไงให้มันอยู่รอด
อืม
เราคิดถึงคุณค่าเป็นหลักก่อนนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็พิสูจแล้วนะก็ถูกพิสูจน์มาแล้วยกตัวอย่างงานกาแฟไงก็คือ Thailand Coffee Fest นี่แหละ
อ่าใช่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 
ใครจะคิดว่าแค่กาแฟอย่างเดียวเนี่ย มันทำเป็นงาน Exhibition Hall 30,000 ตารางเมตรได้ใครจะคิด
นั่นน่ะสิ
แล้ว Supply Chain นี้ถ้ามันดีแปลว่าคนที่อยู่บนเขาพี่น้อง ที่เขาอยู่บนดอยเนี่ย
ก็จะดีด้วย อืม
ชาวเขาต่างๆที่เขาปลูกกาแฟชีวิตเขาก็จะดีด้วย
ถูกถูกถูก
มูลค่ากาแฟไทยก็จะแพงขึ้นแทนที่ก็จะได้ใช่
ก็จะขึ้น ใช่ไหมฮะ
เนี่ยตัวอย่าง
อันนี้ก็ชัดนะโอ้ชัดนะผมถ้าผม merge ไปเนี่ยนะก็ชอบจริงนะฮะว่าเราสร้าง คุณค่านะฮะมากกว่ามูลค่าอันนี้ชัดเจนนะก็อยากจะลองฝากดูว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็คงจะต้องดูว่าเราจะสร้างคุณค่าของเรายังไงนะฮะคอนเทนต์ของเราให้มันเป็นยังไงต่อเอาล่ะคือพูดง่ายๆว่า
ครับ
ไม่ได้สนใจว่าคอนเทนต์อะไรที่มันจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเราก็มีวัคซีนทาง ความคิดของเราว่า
ความคิด
ว่าอ่ะคุณทำไปเถอะมันมีคนดูของคุณคุณทำไปแต่เราก็จะยืนยันว่าเราโฟกัสแบบนี้เรามี
อืม อืม
คอนเทนต์ของเราแบบนี้เอาล่ะทีนี้ พอมองอย่างนี้ เรื่องของรายได้ในยุคนี้
ครับ
ตะกี้ช้างน้อยพูดไปแล้วว่าในส่วนหนึ่งคือการหา พูดในเชิง marketing นะฮะในเรื่องการหารายได้เพิ่มเติม next step ของ The Cloud จะไปยังไงต่อจะหาตังค์ยังไงต่อหลังจากช่วงวิกฤตนี้
โอ้ มันสนุกมากเลยนะ มันจะบอกว่า
จริงเหรอ <laughs>
ความฝันของ
แปลกดี
ความฝันของผมมันสนุกมากเลยมันไปได้อีกหลากหลายเลยอย่างที่อธิบายว่า The Cloud คือเมฆที่สามารถ แปลเปลี่ยนได้หลายสถานะ
อืม
เพราะฉะนั้นโอ้โห อันนี้คือฝันนะผมไม่ได้พูดว่าจะทำนะ <laughs>
มาเล่าความฝันมาถ่ายทอดความฝันซึ่งกันและกันดูเป็นยังไง
หากเราคิดว่าย่านเมืองดีๆ
อืม
มันสามารถจะทำให้มันคึกคักด้วย อะไรสักอย่างสมมุติว่าผมไป ทำ ไป explore ตึกเก่า
อืม
ทำอะไรที่มันเป็นช็อปหรือมันเป็น
อืม
co-working space ที่
อืม
คนแบบ The Cloud มา ใช้ชีวิตได้มาแลกเปลี่ยนกันได้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะ
อืม
หรือมันแม้กระทั่งเลยไปถึงว่า
อืม
The Cloud มันอาจจะ เป็นร้านช็อปขายของดีๆที่รวมสินค้าท้องถิ่นที่มี story เจ๋งๆจากทั่วประเทศก็ทำได้นะ
อืม อ่า
แล้วก็โอ้โหได้อีกเยอะเลยครับโรงแรมก็ได้นะจริงๆแล้วห
อืม
รือ เป็นศูนย์การเรียนรู้ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่มีความหมายก็ได้โอ้โหได้อีกเยอะเลยครับ
อืม
เพียงแต่ว่าเราค่อยๆโตเราไม่ได้คิดว่าโอ้โห
แล้ว ค่อยๆโต อืม
มันจะต้องสำเร็จภายใน10 ปีหรืออะไรครับคือเนื่องจากเรา
อ่าฮะ
ทำหลักสูตรที่ชื่อว่า Linen ด้วยเราก็เชื่อว่า
อืม
ตัวเลขหรือยอดขายไม่สู้เท่าความยั่งยืน เราให้ความสำคัญกับความยั่งยืนและอยู่ยาวๆมากกว่า
โอ้โห อืมมัน
ผมเคยบอกกับพี่ก้องว่าคนอื่นเขาจะขายดียังไงก็ไม่เป็นไรขอเราอยู่ยาวๆก็พออยู่เป็น100
sustain นิดนึง อืม
ปีพออะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวหนังสือเรื่องนี้ผมต้องไปเอามาอ่านบ้างละไม่ได้ละ เอ๊ะน่าสนใจน่าสนใจ
เดี๋ยวส่งไปให้ครับ
<laughs> น่าสนใจเอ๊ะอันนี้ก็ชัดนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็เทรนด์เรื่องของคำว่า sustain มันก็มาอันนี้คุณช้างก็เป็นช้างน้อยก็เป็นหนึ่งในคนที่เริ่มเอาเทรนด์นี้เข้ามาจับตัวเอง The Cloud นี่ชัดเจนกันนะก็ The Cloud สมชื่อจริงๆก็สามารถแปลเปลี่ยนได้สมชื่อจริงๆแต่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อตอนแรกที่พูดถึงผมว่าจะถามเพราะว่าตะเกียบพูดถึงการ explore พื้นที่สักพื้นที่หนึ่งเนี่ยถ้าพูดถึงคน local ล่ะตอนเนี้ย The Cloud ในใจของคน local เนี่ยไปยังไงบ้างแล้วเราจะทำอะไรเพื่อคน local เพิ่มเติมมากกว่านี้บ้าง อันนี้ผมถามแบบ
ตอนนี้มีงานที่ จะบอกว่า
อืม
เรากำลังซุ่มทำงานอยู่แต่ว่าตอนแรกมันจะเกิดขึ้นปีนี้แต่ว่าคงไม่ทันแล้วซึ่
อ่า
งผมคิดว่าหลายๆคอนเทนต์ครับ ที่อยู่ที่
อืม
local เนี่ยมันน่าสนใจมากยกตัวอย่างเช่น มีร้านเบเกอรี่ที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยเป็นร้านเล็กๆ
อืม อืม
คูหาเดียว2คูหา
อืม
เขาสามารถที่จะเปิด อยู่ต่อได้ยังไงเขาเอาวิธีคิดแบบไหนมาต้านทาน เขาเรียกอะไรการค้ารูปแบบใหม่ได้ยังไงอะไรเงี้ยทำไมคุณลุงคุณป้ายังคงขายได้เขายังมีงานอยู่ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
เออ
พอเรามีคอนเทนต์แบบนี้ เข้าไปในเว็บไซต์อ่ะ ก็ค้นพบว่ามีคนเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเยอะมาก
อืม
นะครับ
อืม
การที่มันอยู่ยาวๆเนี่ยผมยกตัวอย่างไอ้ร้านที่ผมพูดเนี่ยก็คือร้านชื่อเกษมสโตร์นะครับลองเข้าไปดูใน The Cloud ก็ได้
อืม
เป็นร้านเล็กๆที่อยู่มาน่าจะ 40-50 ปีแล้ว พอคอนเทนต์นี้ลงไปปุ๊บมีคนเอาใจช่วยเยอะมากแล้วคิดว่า
อืม
ไอ้เศรษฐกิจหลักๆของประเทศไทยอ่ะ ทำไมไม่มีใครพูดถึงธุรกิจท้องถิ่นที่เขาสามารถอยู่รอดได้ยาวนานจนถึงวันนี้บ้าง
อืม
นะครับเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เราก็เมื่อกี้ลืมพูดไปอีกอย่างนึงเราก็จัดฟอรัมอันหนึ่งชื่อว่าทายาทรุ่น2นะครับ
อืม อ่า
เมื่อกี้จำได้ไหมที่ผมบอกว่าผมสนใจเรื่องความยั่งยืนยังไงก็ได้ขอให้อยู่ยาวๆผมก็คิดแบบนี้ครับลองไปหาข้อมูลดูก็ได้ว่าธุรกิจไทยเนี่ยอายุมันสั้นมากครับ
อ่า อ่า <laughs>
อัตราเฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน น้อยมากอ่ะคือ
อืม
บริษัทที่เกิน40ปีน้อยมากประมาณ20ปี
อืม
ซึ่ง เป็นเพราะว่ามันมีการส่งต่อธุรกิจแบบไม่เรียบเนียน ถ้าหากไปเทียบกับต่างประเทศแล้วโอ้โหที่ยุโรปทำไมมันเป็นพันปีก็มีเป็นร้อยปีก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม
ก็เลยคิดว่าเราจะ สนับสนุนเรื่องนี้ด้วยเรื่องธุรกิจท้องถิ่น
อืม
แล้วก็การรับช่วงต่อธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยงานใหญ่ของเรานะวันนี้มีอยู่2งานก็คืองานนอกจากเป็นงาน Thailand Coffee Fest แล้วอีกอันก็คือทายาทรุ่น2เป็นฟอรัมธุรกิจนะครับว่าในเรื่องการส่งต่อ
อืม
จากรุ่นสู่รุ่นนะฮะ
อืม นั่นแสดงว่าอย่างนี้ผมจับ ตรงนี้นิดนึง การ ที่ The Cloud เข้ามา ผลักดันเรื่องพวกนี้ อันนี้ผมไม่อยากโยงไปเรื่องการเมืองแล้วกันนะแต่ว่าการผลักดันรุ่นนี้ทำให้ธุรกิจมันคงอยู่สมมติการทำธุรกิจท้องถิ่นให้มันสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนได้เนี่ย จริงๆในมุม The Cloud วันนี้ตัวเองเป็นสื่อเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ทำไมถึงไปคิดไกลขนาดนั้นนะทั้งที่เราไม่ได้เป็น พรรคการเมืองหรือเราไม่ได้ drive คนในฐานะ การเมืองท้องถิ่นหรืออะไรต่างๆทำไมถึงคิดแบบนั้น
ก็จำครั้งแรกอันแรกที่ผมพูดได้ไหมล่ะว่า The Cloud เกิดขึ้นมาเพื่ออะไร
อืม
เกิดขึ้นมาเพื่อ
อืมโอเค
ทำให้ชีวิตคนไทยดีขึ้น ในทุกแง่มุมนะครับ
เอาแต่ว่าเราคือเราคือสื่อทำไมถึงเราถึงอยากจะไปถึงตรงจุดนั้นน่ะ
คือ
ผม คุณคิดใหญ่มากเลยอ่ะ
จุดนั้นเหรอ
คุณคิดใหญ่มากแต่ว่า
ก็มันก็เป็นปกติอ่ะผมคือ
เอาแรงไหนมาเอาแรงไหนมาดันตัวเองได้ขนาด
มันไม่ใช่แรงไหนคือมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรา ทำสื่อมาค่อนข้างเยอะแล้วก็
อืมอืมอืม
รู้ว่า สื่อที่ดีมันต้องชี้นำสังคมไปในทางที่ถูกต้องก็เลย
อืม
คิดว่า เออไม่ต้องรอใครอ่ะเราก็ทำได้นี่หว่าไม่เห็นต้องรอใครเลย
อืม เริ่มที่ตัวเราก่อนเลยอืม
ถ้าอยาก จะทำให้ เราพนักงานเกิดมามีประโยชน์ก็ทำสิ่งที่มีประโยชน์สิ
อ่า
คือกำไรมันไม่ต้องกำไรเยอะแบบถึงขั้นจะต้องอะไรมากมายแต่ว่าก็ทำคอนเทนต์ของเราให้มีประโยชน์แค่นี้เราก็มีค่าแล้วอะ
อ่า
แค่นั้นเอง
แล้วก็คือก็ไม่ได้แสดงว่าจริงๆมันคือแรงที่อยู่ข้างในมันคือสิ่งที่อยู่ข้างในมากกว่า inner แล้วก็ปล่อยมันออกมาแล้วก็พยายามจะผลักไปสู่
ใช่ ใช่ครับ
สิ่งรอบข้างโดยเฉพาะตะกี้บอกว่าทำให้คนไทยดีขึ้นโอ้โหผมว่าอันนี้คุณคิดใหญ่มากผมเลยบอกเอ๊ะเอาพลังจากไหนมานั่งผลักดันตัวเองให้มันไปถึงตรงจุดนั้นเอาล่ะไม่เป็นไร
แต่ว่าทำแบบค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคือโหเราก็ไม่ได้ถึงขั้นจะเป็นเจ้าโลกแบบโอ้โหครอบครองอะไรมากมายแต่ว่าก็เนี่ยเราคิดแค่นี้คิดแค่นี้แล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วก็คิดว่าเออมันคงมีใครบางคนที่เห็นด้วยกับเรานะแล้วก็สนับสนุนเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คือ <laughs> เออ อืม อืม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 ก็เลย ก็ไปต่อได้ตรงนั้นผมว่าก็เป็นมุมมองที่ดีนะแล้วก็น่าจะฝากให้ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่เนี่ยผมว่า เป็นอะไรที่ผมว่าผมคุยกับคุณที่ผมรู้สึก feel good มากเลยนะผมรู้สึกว่า
ฝาก
คุณพลังคุณบวกคุณเยอะมาก
ก้อนเมฆน้อยๆไว้ในอ้อมใจ
<laughs> พลังบวกเยอะมากพลังบวกเยอะมากๆ
Frenemy, frenemy, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Frenemy, frenemy, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Frenemy, frenemy, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas.